สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้ก็จะมาส่องโมเมนต์คู่เกรทอินค่ะทุกคน เย้ บอกเลยว่าสองคนนี้นะคะ นัทรู้จักอยู่แล้วนะคะ รู้จักแบบทั้งคู่เลย แล้วก็รู้จักมานานแล้ว ก็เห็นว่าแบบว่าน้องได้แบบว่ามาเล่นซีรีส์คู่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยแบบเอออยากมาอัปเดตโมเมนต์คู่นี้สักหน่อยเพราะนัทอะก็เคยเห็นโมเมนต์มาบ้าง เวลาแบบว่าเขาพูดคะคงคะขะกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเกรทพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะพูดกับอินอะไรอย่างเงี้ยก็อุ้ยน่ารักอะเลยอยากมาแบบตามส่องโมเมนต์สักหน่อยนะคะ ซึ่งคู่นี้ก็คือมีซีรีส์คู่กันใช่ไหมในเรื่องวันดีวิทยา คือทำเออนั้นมีโอกาสได้ทำเป็นแบบน่าจะตัว trailer ไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะคะ แต่ว่าเห็นโมเมนต์นอกจงนอกจอ แล้วก็เห็นแบบที่เขาตัดสั้นๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยโมเมนต์ในจออะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากมาเห็นแบบว่าเคมีนอกจอที่มากขึ้น ก็เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนไปฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องโมเมนต์กันก่อนแล้วค่อยเมาท์มอยกันท้ายคลิปอีกยาวเลยค่ะ ไปไปดูโมเมนต์กันก่อน
แต่ผมก็จะผมไม่กินซ้ำนะครับพี่
ตอนตอนแรกพี่ก็จะไม่กินเหมือนกันค่ะ หนูดึงพี่ไว้
หนูลงค่ะ
ไอ้ยะ
ผมว่าจริงใช่ไหมจริงเออดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆที่ที่ได้เขามาเป็น เอ่อมากที่ที่ได้เขามาเป็น เอ่อนักแสดงอะไรให้เขาเช็ดเอง
<laughs> โอเคเข้าใจละ
เช็ดใหม่ไม่ได้หรอเราพูดอยู่ให้เขาเช็ดเองหรือให้เช็ดให้
<laughs>
พี่เขาเช็ดแล้ว
ว้าว ว้าว แต่อ่านมีความน่าคล้ายอยู่นะเกรทอินอะมีความน่าคล้ายกันอยู่นะ
เอออย่างนี้ด้วยอ่ะ อุ้ย ได้ปะ ไม่อิน <laughs> ก็ง่ายตอนนี้
ที่สำคัญความรู้ใหม่พี่เลยนะว่า ไก่แม่งปีนต้นไม้ได้เว้ย
โดนหลอกมันเป็นนก
นกเหรอไม่ใช่ไก่เหรอ
พี่ดูยัง
ยาง
ข้างในใช่ปะ
เออ
ที่โอบอกฮะเป็นนก
เป็นนกเหรอ
ตัวเหลืองๆปะ
มันเป็นนกไม่ใช่หรอในต้นไม้อ่ะ
ไม่ใช่ไก่เหรอ
มันมีนกที่ทำรังอย่างเงี้ย
เออ มันไม่ใช่ไก่มันเป็นนก
ไอ้นกสีเหลือง
ไม่แต่มันอยู่ในต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่นะ
เออเป็นนกเพราะ
เอ้า
เพราะ อ๋อไก่ปลา
อ่า
เราเราจับได้ไหมพี่ เอาไปปล่อยห้องเพื่อนด้วย เพราะว่ามันปีกมันปับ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 
แต่น้องจ้วงไหมอะน้องจิกไหมอะ ไม่แต่จะบินวัด อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนเราโดน
จับได้
ขอบคุณที่มีเฉลยค่ะ
เราจะจับไปปล่อยห้องเพื่อน
แต่จะจับได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ไม่งั้นจะเครียดตามเลยเนี่ยว่าสรุปไก่หรือนก
Two three four I love you so แบบนี้ฉันจะไปรักใครได้อีกไหมเขารัก ใครละโลกนี้มีเธอคนเดียวก็พอ ก็ไม่มีอะไรจะขอแบบนี้จะรักใครได้อีกไหมขอรักใครละและกับเธออะไรฉันก็ไม่ยอม ขอบคุณนะที่เธอรักฉันในทุกแบบนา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 
เขาก็มีโมเมนต์อยู่นะคู่เนี้ยทำเป็นเล่นไปนะทุกคน
มีบางวันที่ฉันก็เอาแต่ใจ แต่เธอยังไม่เคยทิ้งฉันไปไหน รู้ตัวดีฉันอาจไม่ดีเท่าใคร แต่เธอบอกฉันนี่แหละพอดีกับหัวใจแล้วแบบนี้จะให้หนีไปไหน มอบตัวเลยฉันคงไม่อาจรักใคร ฉัน
ผมเนี่ย
ใช่เอาอีกแล้วนะ ผมไม่เหรอ
เปล่า
ทำไมอ่ะ
ถามเฉย
เอาดี
อืมได้อยู่
แล้วอยู่แบบว่า
ได้ได้
เอาจริง
ได้เอาจริงจริง
เอาดีๆให้ดมทีนึงอ่ะ
<laughs>
เอาเอาความจริงความจริงแบบไม่ต้องกู้ความจริงมากก็ได้เดี๋ยวแต่
ได้ได้ ได้ไม่เหม็น
เอาจริง
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหมือนตอนที่ที่เล่นซีรีส์อะ
ก็คือ
อันนั้นไม่ได้สระผม
ไม่ได้ดมหรือเปล่า
อันนั้นคือเต็ม
อ่ะอ่ะอันนี้หอมไหม
อันนั้นคือเต็มฟอดได้อันนี้หอมอันนี้หอมอันนี้หอม
อันอัน อันนี้หอมไหม
อันนั้นเต็มฟอด
ถ้าดมจริงนี่เกรทเป็นคนใจใจนะ
คือผมสงสารเขามากนะมันมันมันหลายรอบเหมือนกันเนาะ
เอออะไรวะ
คือ คือคือ <laughs> คือเวลาไปกองอ่ะมันมันเช้าเนาะมันแบบเจ็ดโมงแปดโมงเงี้ยผมก็ก็ตื่นก็ตื่นเช้าไงเขา
อืม มันต้องมีก่อนหน้านั้นน่ะมันต้องมีก่อนหน้านั้นน่ะ
ไม่มี
มันไม่ใช่วันเดียววันเดียวมันสามารถได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เว้อพี่พี่พูดอย่างนี้ได้ปะอายได้ปะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อตอนนั้นก็ไม่เคยดมหัวตัวเองกันนะเลยไม่รู้
เฮ้ยโหเหม็นกันเลย นี่นี่นี่ผมมีเสื้อนี่ด้วยนะครับ
อินขโมยเสื้อใครมาใส่
ใครเป็นคนพูดหรอ
พี่อาย
ไม่ใช่แกมันคือเสื้อฉันแต่ว่า
อืม
ฉันเป็นคนเดียว น่าจะคนเดียวแหละ
มั้งเพราะว่าพี่ก็ไม่มีอ่ะ
เออใน
งงมาก
<laughs> ใน จี เอ็มเอ็ม ที วี ที่มีเสื้อบาสที่ไม่ได้เล่นบาส
อืม
งงปะ
อ๋อ
งง
คือ
คือลงชื่อไว้เหรอ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไว้ผมขอเสื้อไว้ตอนแรกผมไม่รู้ผมคืออย่างพี่พี่ก็ได้เสื้อแขนยาวที่เราใส่เอ๊ะเสื้อเสื้อ
เสื้อแขนปกติอ่ะอืมอืม
เสื้อแขนปกติอะแต่ว่าตอนแรกผมไม่รู้ผมคิดว่ามันสามารถขอได้ผมเลยบอกขอขอเป็นแขนกุดแล้วแม่ยุ้ยก็เลยไปขอมาให้
อืม ครับ รอ
เออก็เลยเป็นคนเดียวที่มีเสื้อมันคือเสื้อบาสนี่เราดูนี่
อ่า
อินพิธาเบอร์สี่
นะ
แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาบนสนาม
อืม ไม่เห็น
ส่วนคุณลุงลงไปเตะ แทบวิ่งแทบตาย
โอเคไม่แย่ขาใหญ่นิดหน่อย
แย่ค่ะขาใหญ่นิดหน่อยนะคะขาใหญ่กว่าเด็กทั้งสนามรวมกันนะ
จริงๆถ้าพี่อดใจไม่ไหวพี่ก็มาเล่นอย่างนี้เหมือนกันนะ หรือเปล่าฮะใช่หรือเปล่า
อันนี้เป็นไลฟ์ไม่ได้ตัดไม่ได้ด้วยนะอิน
ทำไมทำไม ทำไม ทำไมทำไม งั้นเราเลิกคุยกัน
นั่งลงเดี๋ยวนี้
คุณหนูอย่าเวียงคุณหนูอย่าวีน
ผมบอกแล้วยังมีร่างที่แบบ ที่เขาดูแล้วคนอื่นยังไม่เห็น แล้วสิ่งที่ออกไปอ่ะตอนนี้มันเป็นกระแสตีกลับหมดว่าผมอ่ะ ขี้โวยวาย ขี้วีนใช่ไหม มันเป็นมันเป็นภาพที่เขาสร้างมา
คือทุกคนเขารับสารจากเนี่ยสิ่งที่คุณพูดไปเมื่อกี้ inner คุณชัดมาก
เมื่อกี้ถ้าเขา cap ไปอ่ะชาวตอนที่คุณดู
โมเมนต์คู่นี้ส่วนใหญ่อะเท่าที่จะสังเกตนะจะเป็นแบบยาวๆนะเพราะเขาคุยกันแบบว่า ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอะ
คนน่ารักอย่างหนูไม่มีแฟนได้ไง คนน่ารักอย่างหนูถูกมองข้ามไปได้ยังไง จะให้หนูเป็นแฟนที่ตลกก็ได้นะจะให้เป็นแฟนที่ดีมีสาระอากาศแบบนี้ปล่อยคนน่ารักอย่างหนูให้อยู่คนเดียวได้ไง
ไม่เคยคิดปะถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ก็คงเป็นแบบวันนี้
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
อย่าเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงเพื่อนก็เตือนว่าอย่าเพิ่งอินแล้วยังไงล่ะเห็นปะชอบไปแล้วไงเห็นไหมเล่นแบบนี้ฉันน่ะคิดจริงถ้าใจพังมันคงไม่ชินถ้าเธอชอบก็แค่บอกกันให้รู้ใจ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมครับ
นี่ผมเห็นตอนแรกของอินเมื่อกี้ หวานมาก
ไอ้ยา
คุณอย่ามันเล่นอย่างนี้นะ
ไอ้ยา
เฮ้ยอีทก่อนดีกว่าครับ
มือเป็นไรเอ่ยกินเอง เปล่า
เขายอมอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนไปแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าพี่เป็นคนชวนชวน
ผมยอมรับผมยอมรับผมโดนเรียกคุยสี่ครั้ง
จริงวะ
ว่าผมอ่ะชอบ shot feel พี่เขา
มันเพิ่มเสียงก่อนนะ
เขาบอกชอบจริงมันได้อยู่เนาะ
ต่อไปนี้ก็จะบอก
หนูน่ารักหนูน่ารัก
น้องอินคน soft ไง soft ไง
ทุกคนไม่ชินหมอทุกคนไม่
ไอ้ยา
ขนาดอยู่เฉยๆเธอยังน่ารักขนาดนี้เธอยิ้มให้กันสักทีเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ขนาดอยู่เฉยๆยังทำให้หัวใจของฉันละลายโอ้ยควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้เลย
เพียงนาทีที่ต้องรอคอยรู้ไหมมันช่างยาวนาน นาฬิกาของคนรักกัน ฉันเดินช้า เพียงนาทีที่เราไกลห่าง
นี่เกรซใช่ไหมครับ
อุ้ยคุณสวนโพ
คุณส่วนโพ
วันนี้แรงมาก ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่เพิ่งบอกไปเองว่า หนูจะไปยอมเขาค่ะ ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้
คุณเปิดหมดเลยไหมเกรทอินต้องเกรทอินไหม
หนูอย่าไปยอมเขาค่ะ
โอ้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 จริงๆแล้วฉันเอง ที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ รักกันภาษาอะไรแค่เวลายังไม่มี
ว้าว
ชอบรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มันโดดเด่นอะ ตา เห็นแล้วต้องมองมันสว่างมันเจิดจ้า
ชอบปะล่ะ
ก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
ไอ้ย่าไอ้ย่า ไอ้ย่า
โอ้สมองไหลสมองไหลเก็บสมอง
ไอ้ย่า เอาจบแล้วทุกคน เฮ้ย จบได้ดี จบได้ดี บอกเลยว่า เอ้ย คู่นี้เขาก็มีแบบว่าเคมงเคมีให้ดูแบบพอใช้ได้อยู่นะ เยอะอยู่นะ ได้อยู่ ตอนแรกนั้นนึกว่าจะน้อยกว่านี้ นึกว่าจะมีแต่แบบโมเมนต์ซ้ำๆกว่านี้ซะอีก แต่ทีมงานอาจจะแบบคัดมาด้วยแหละทุกคนเฮ้ย แต่เคมีก็แบบใช้ได้ใช้ได้ บางบางคลิปนั้นว่านัทก็น่าจะเห็นบ้างแล้วนะคะ แบบว่าแต่เสน่ห์ของคู่นี้เลยนะที่นัทชอบคือเกรซจะพูดแบบคะค่ะอะไรเงี้ยแบบพูดกับอินอะไรเงี้ยน่ารักคือมันมีความแบบละมุนน่ารักอะไรบางอย่าง แต่น่ารักจริงคู่เนี้ยคือแบบว่าบางมุมแบบว่าเราจะบอกว่าเขาตีกันก็ไม่ได้อะบางมุม feel แบบว่าอินวูบวูบอยู่คนเดียวอะทุกคนเข้าใจ feel ปะจะบอกว่าตีกันอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่อะแต่ก็น่าเอ็นดูดีนะคู่นี้ก็แบบน่ารักดีนะคะ ได้มาเห็นเคมี นี่แบบว่าวันดีวิทยาจบไปใช่ไหมนี่ก็เชียร์ให้แบบมีซีรีส์คู่กันอีกอยู่นะคู่นี้นี่แบบว่าเคมงเคมีนอกจอนี่แบบน่ารักนะยิ่งเวลาคำพูดคำจาเวลาเขาคุยกันนี่แบบ ใช่อะมันใช่อะตัวเกรทอะเขาจะมีความแบบค้าขาอะไรของเขาอยู่แล้วใช่ไหมส่วนตัวอินอะนันว่ามันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่แบบเวลาเขาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำให้แบบเกรทเอ็นดูอะนันก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะแต่เวลาอินพูดอย่าว่าแต่เกรทเอ็นดูเลยนัดดูเองนัดยังรู้สึกเอ็นดูเขาเลยเขามีความแบบมันมีความแบบเล่นๆแกล้งๆหยอกๆอะไรบางอย่างอะที่ทำให้แบบว่ามันไม่ได้ดูเหวี่ยงไม่ได้ดูวีนขนาดนั้นอะมันแบบว่าเหมือนแกล้งๆมากกว่าเอ้ยแต่แต่หลังจอวีนจริงเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องไปถามเกรทเองนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเคมีแล้วดีเลยถ้าอยากให้ทำ อี พี สองก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะทุกคนหรือว่าถ้าอยากให้ทำคู่อื่นก็คอมเมนต์บอกมาได้แต่ว่าต่อคิวกันหน่อยนะจ๊ะแต่ว่าห้ามลืมและกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะให้กันนะคะแล้วก็คอมเมนต์เมาส์มอยมาได้เต็มที่เลยเมาส์มอยจะเดี่ยวจะคู่อะไรยังไงก็ได้เล่าเรื่องเกรทอินมาได้เลยเพราะว่านี่ดูคือแบบยังเป็นโมเมนต์สั้นๆเองอะอาจจะมีอะไรมากกว่านี้อีกด้วยก็ได้นะทุกคนถ้าเกิดใครแบบว่าอยากเสริมอะไรก็เมาส์มอยได้เลยหรือว่าถ้าอยากส่งคลิปอยากอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นเกรทอินหรือคู่อื่นนะก็ส่งมาได้ inbox ทาง Facebook เลยนะคะถ้าจะทำก็จะได้ให้ทีมงานแบบถ้านันจะทำอะไรเงี้ยจะได้ให้ทีมงานแบบรวมโมเมนต์มาให้เพราะว่าบางครั้งทีมงานหามาเองอ่ะมันอาจจะแบบไม่ถูกใจแฟนคลับใช่ไหมเพราะเราก็แบบไม่ได้ไปรู้แหล่งอะไรขนาดนั้นบางครั้งมันเป็นการแบบ search หาชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเห็นแล้วก็แบบดึงมาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ถูกใจถ้าใครแบบอยากให้ถูกใจก็แบบอ่ะมาปาโมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะจ๊ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับเกรทอินบอกเลยว่าน่ารักเอ้ยเคมีตอนแรกนะนึกว่าเขาจะมีแต่หวานทุกคนเพราะตอนแรกนัทเห็นอะคลิปอะมันเป็น feel แบบหวานๆใช่ไหมนัทก็แบบที่ที่นัทเห็นเองนะที่ไม่ได้มาดูวันเนี้ยก็เห็นเรื่องผ่านแบบเอ้ยมีความแบบหวานๆพอมาดูวันนี้ก็แบบเอ้ยเขาก็มีความแบบความเล่นความแซวความแบบแกล้งๆกันอยู่นะดีค่ะอรรถรสมีแบบหลายรสชาติเออน่าน่าติดตามโอเคโอเคไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะวุ่นเรื่องวายคู่ไหนก็รอติดตามกันจ้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ